ปริตปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ
สวยพี่สวยสวย
ผลิตปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ปริจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ ณ วัดห้วยด้วนนะครับ ในชื่อรุ่นว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วน อ่า อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่ ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะพี่นะ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าเม็ดแตง เม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะพี่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของทีมงาน พี เอส จี เอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่นะ ว่าเม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์จะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่ นี่นะครับ ในรุ่นนี้เขาก็จะมาเป็นกล่องฝาสีเอ่อออกสีชาๆหน่อยนะพี่นะ จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็ไม่เชิงนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ มีคำว่า เอ็น พี ดี นะครับพี่ นี่นะ พลาสติกนะครับ อ่า กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะพี่นะ มา เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับพี่ ได้รายการที่ สิบเอ็ด นะครับพี่ รายการนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาลายธงชาตินะครับ เออ นี่นะครับ เป็นงานไม่ตัดปีกนะครับพี่ ในเหรียญที่สองนะครับ มา มาดูกันนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในรายการนี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับพี่ ไม่ตัดปีกเช่นกันนะครับ ในรายการที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ จะเป็น สิบห้าจุดหนึ่ง นะพี่ จะเป็นรายการชุบ ชุบทองโบราณนะครับพี่ ขอบป้องอ้อยนะครับ เออ นี่นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแบบชัดๆนะพี่นะ ในเหรียญแรกนะครับ ปริจะขอเปิดเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ อือหือ ซูมซูมนะพี่นะ สวยมากนะครับ อันดับแรกเลยนะพี่ เดี๋ยวเรามาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนะครับ โอ้โห สวยนะครับพี่สวยคมชัดนะครับ แววตาหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนมากๆนะพี่ จมูกสวยโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่นะ อ่า ริมฝีปากคมชัดนะพี่นะ บล็อกหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดมากนะพี่ดูนะครับ ลายเกษาเห็นชัดเจนนะครับ อื้อหือ นี่นี่นะ ซูมแบบนี้ดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับพี่ขอบเรียบนะครับ แล้วก็เป็นไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับพี่
Oh my god.
ดูนะครับ แล้วก็เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาลายธงชาตินะครับ ในเหรียญนี้หรือว่ารายการนี้นะครับ เขาจะมีทั้งหมด ห้า เหรียญในหนึ่ง ในหนึ่งลังนะครับพี่ ซึ่งหนึ่งลังจะมีเพียง เจ็ดสิบ เหรียญหรือว่า เจ็ดสิบ ลุ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะจัดสร้างเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลังเท่านั้นนะครับพี่
Uh-oh.
เออ สวยๆนะครับ นี่ โครงหน้าหรือว่าบล็อกหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดมากนะครับ นี่นะ ตรงผิวนะครับ อือหือ ลายสังกติจีวรคมชัดนะครับ แล้วก็จะเป็นคำว่าพัด ตรงสังกตินะพี่นะ อันนี้งานลงยานะครับ จะมีงานคุ้ยพื้นด้วยนะพี่นะ เออ งดงามนะพี่นะ ไปไปดูด้านหลังกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับพี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ หรือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นเลยนะพี่นะ คือพัดยศนะครับ หรือพัดเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่ ด้าน ด้านบนจะเป็นคำว่าอายุยืนนะครับ ก็จะคล้ายๆเหรียญที่เป็นเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นเหรียญ อ่า เหรียญไข่นะพี่นะ เหมือนกันเลยนะพี่นะ แล้วก็จะมีตอกสัญลักษณ์ สองจุดนะครับ อ่า เป็นเหมือนใบโพธิ์แล้วก็เป็นทองนะครับ นี่ ส่วนหมายเลขโค้ดจะได้เป็น แปดเก้าสี่ นะครับพี่ ด้านล่างคือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ วัดทานทหารห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะพี่นะ นี่สวยงามสวยงามนะครับ เหรียญแรกก็สวยงามมากๆเลยนะพี่นะ มีห้าเหรียญในหนึ่งลังเท่านั้นนะครับพี่ สวยๆนะครับ มา ในเหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ ในรายการนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะ อื้อหือ เนื้อมหาชนวนหรือว่าเนื้อชนวนนะครับ ปริศว่าน่าจะเป็นเนื้อชนวนนะ ในรายการนี้นะครับ สวยมากนะพี่นะ ผิวของเหรียญนี้สวยจริงๆนะครับ จะออกเป็นน้ำทองหน่อยๆนะพี่นะ เออ นี่นะพี่ อื้อหือ งดงามมากๆนะพี่นะ เออ ดูตรงนี้ก็ได้เนาะ แววตาสวยคมชัดนะครับ บล็อกหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะพี่ ลงยาจีวรได้สีสดฉ่ำวาวนะครับ ก็จะเป็นรายการขอบเรียบ ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะพี่นะ ในชุดนำเลิกนะครับ นี่นะ พิมพ์จะ พิมพ์จะเหมือนกันกับเนื้ออัลปาก้านะครับ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ สีสวยมากนะพี่นะ ออกเป็นแบบสีน้ำทองเลยนะพี่ ก็จะมีตอกเหมือนกันนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ สองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นก้อนทอง จะเป็นทองนะครับ เป็นมะนะพี่นะ อายุยืนนะครับ แล้วก็จะเป็นพัดยศหรือว่าพัดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะ ในเหรียญนี้นะครับ จะได้หมายเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ สวยๆนะพี่นะ นี่ น้ำทองแบบเยอะมากนะครับ เนื้อชนวนนะพี่นะ ลงยาจีวรนะครับ ในรายการนี้หนึ่งลังจะมีอยู่สิบเหรียญนะพี่นะ เออ รายการต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นงานชุบทองโบราณนะพี่ มา มาดูกันนะครับ อืม อื้อหือ สวยมากนะครับ ชุบทองโบราณนะครับ เขาจะเป็นรายการพิเศษนะพี่นะ จัดสร้างในหนึ่งลังนะครับ จะมีเพียงสิบเหรียญเท่านั้นนะครับพี่ แล้วก็รายการพิเศษเขาจะมีชุบเงินแล้วก็ชุบทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานหน้าหลวงพ่อในรายการนี้กันนะพี่นะ โอ้โหนะครับ แววตาชัดเจนนะพี่นะ จมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่ สวยๆนะครับ นี่นะ พิมพ์หน้าหลวงพ่อสวยคมชัดชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็นขอบป้องอ้อยนะครับ จะเป็นขอบยอดนิยมจริงๆนะพี่นะ ขอบป้องอ้อยนะครับ ลงยาจีวรนะครับ สีที่ใช้สดฉ่ำวาวมากๆนะพี่นะ นี่ สีฉ่ำจริงๆนะพี่ เนื้อชุบทองโบราณนะครับ ในเหรียญนี้ก็จะมีจุดเล็กๆนะครับ ตรงปลายจมูกนิดหน่อยนะพี่ เออ ขอบป้องอ้อยสวยนะครับ ส่วนหมายเลขนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้เป็น หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ในรายการนี้เขาจะตอกหมายเลขด้านหน้านะครับ หมายเลขกับอ่าตอกโค้ดจะอยู่ด้านหน้านะพี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ ในรายการพิเศษนะครับ ในรายการนี้ชุบเงินกับชุบทองนะครับ เขาจะฝังเพชรมาด้วยนะพี่นะ เขาเรียกว่าฝังเพชรฝังพลอยนะครับ ในเหรียญนี้ของปริศจะได้เป็นพลอยสีชมพูนะครับ ถ้าเราคุ้นปากกันนะครับพี่ก็จะเป็นฝังพลอยชมพูนะพี่ เออ นี่ สวยงามนะครับพี่สวยงามนะครับ อืม นี่นะ ฝังพลอยชมพูนะครับ อืม สวยๆนะพี่นะ ในรายการนี้นะครับ เขาจะมีต่อคำว่านำฤกษ์ด้วยนะพี่นะ เออ นี่นะพี่นะ ก็จะเป็นรายการที่เป็นชุบเงินกับชุบทองเท่านั้นนะพี่ จะต่อคำว่านำฤกษ์นะครับ ในรายการอื่นๆไม่ได้ตอกนะครับ แล้วก็จะมีตอกพิเศษอยู่สองที่นะพี่ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ อันนี้ยังไม่รู้นัยยะสำคัญนะครับ ว่าทำไมถึงตอกคำว่าพิเศษสองที่นะครับ ต้องมีอะไรแน่ๆนะพี่ เรายังไม่รู้นะครับ ในสายนี้เขาชอบมีเซอร์ไพรส์นะพี่นะ นี่สวยงามชัดเจนนะพี่ อายุยืนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในเหรียญเม็ดแตงนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่ของทีมงาน พี เอส จี เอ นะครับ หรือว่าของคุณป๋องสุพรรณการันตีนะพี่ ปริศก็ไปปิดมาทั้งหมด สาม เหรียญ สาม รายการตามคลิปนี้เลยนะครับ ในแต่ละเหรียญในแต่ละรายการนะครับ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นชัดเจนนะพี่นะ ไม่ว่าจะเก็บรายการไหนก็สวยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นชุบทองโบราณนะพี่ ฝังพลอยนะครับ ซึ่งพลอยจะมีหลายสีมากๆนะพี่นะ ส่วน ส่วนนี้นะครับ เนื้อชนวน ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับ นี่ แล้วก็จะตามมาด้วยเนื้ออัลปาก้าซาติน ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ ในรุ่นนี้แล้วก็ลังน้ำเลิกนะครับ เขาจะมีเนื้ออัลปาก้าเพียงรายการเดียวนะพี่นะ ก็คืองานลงยาธงชาตินะครับ แล้วก็จะมีห้าเหรียญในหนึ่งลังเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆนะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้า ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ ปริปิดพระ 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 พระ พระ ปริปิดพระ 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 พระ พระ